ยุคนี้ทำออนไลน์ทันไหม
ท่านเริ่มเลยนะเดี๋ยวนี้คนซื้อของบนออนไลน์มากกว่าหน้าร้านแล้วถ้าใครไม่ทำร้านบนออนไลน์ก็พลาดละ
ต้องทำช่องทางไหนบ้าง
ทำ TikTok เป็นหลักแล้วก็ดูช่องทางอื่นตามธุรกิจของคุณว่าเป็นธุรกิจอะไรใครอยากรู้คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวบอกให้ต้องทำช่องทางไหน
ไม่เอาหน้าออกกล้องได้ไหม
ไม่ว่าหน้าออกกล้องได้นะครับก็ฝึกเขียนขายเป็นแล้วก็ฝึกทำภาพให้สวยนะภาพสินค้ารวมถึงหรือทำคลิปไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้แต่ถ้าเกิดเอาหน้าออกได้จะต่อยอดได้ง่ายกว่าเลือกเอา
แก่แล้วเริ่มได้ไหม
เริ่มได้อายุไม่ใช่ปัญหาเริ่มได้เลยนะแล้วใครที่ไม่รู้เทคโนโลยีหรือรู้สึกไม่เก่งเทคโนโลยีติดตามช่อง Krusam ไปได้เลย
ขี้เกียจทำออนไลน์ได้ไหม
ได้เริ่มเลยนะก็คือเลือกวิธีการที่คุณสนุกแล้วก็ง่ายที่สุดคือคุณอย่าไปคิดว่าคุณต้องทำเหมือนคนอื่นทำแบบที่คุณชอบมือถือเครื่องเดียวก็เริ่มได้โอเค อยากรู้อะไรเพิ่มเติมไหมถ้าอยากรู้คอมเมนต์มา